ทำกำไรแบบง่ายๆบนโลกออนไลน์ โดยแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่แชร์ไลฟ์โพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียของคุณ แค่นี้ก็นอนรอรับเงินเข้ากระเป๋าเลยครับ เคยลงทุนขายของออนไลน์มาเยอะครับ แต่ก็ได้กำไรไม่คุ้มเลย ยิ่งมาเจอพิษเศรษฐกิจแบบนี้เข้าไป เข้าเนื้อเต็มๆครับ ก็เลยมาคิดหาวิธีว่าจะทำยังไงดี โดยเรามีสื่อโซเชียลมีเดียของเราแล้ว อยากจะทำเงินจากตรงนั้นทำกำไรโดยไม่ต้องลงทุน จนผมมาเจอกับแพลตฟอร์ม TSW ครับ TSW เป็นแพลตฟอร์มที่มีสินค้าให้เลือกมากมาย คุณสามารถนำสินค้าไปต่อยอดเป็นกำไรได้แบบง่ายๆ โดยไม่ต้องสต็อกสินค้าเอง เพราะมีทีมงานคุณภาพคอยสต็อกไว้ให้ ไม่ต้องคิดคอนเทนต์โพสต์สินค้าเอง เพราะมีทีมงาน marketing มืออาชีพครับ ทีมงานจะคอยทำสื่อคิดคอนเทนต์โปรโมทสินค้าให้ เพียงแค่คุณ ก๊อปปี้ แล้วไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียของคุณ ไม่ต้องนั่งแพ็คของ ไม่ต้องจัดส่งเอง ไม่ต้องทำบัญชีให้ปวดหัว เพียงแค่รอรับกำไรส่วนต่าง ง่ายไหมล่ะครับ เปิดบิลเพียงครั้งเดียว เพียง สามพันห้าร้อย บาท ไม่ต้องสต็อกของอีกตลอดชีพ ทำกำไรจากสินค้าได้ทุกตัว มีสินค้าใหม่หน้าขายมาทุกอาทิตย์ ลดความยุ่งยาก เพิ่มรายได้เข้าบ้านง่ายๆกับแพลตฟอร์ม TSW ครับ แนะนำเลยนะครับกับแพลตฟอร์ม TSW ไม่ต้องลงมือทำเองครับ แค่ให้ระบบทำงานให้ แค่นี้ก็รอรับกำไรแบบง่ายๆ ครบจบที่นี่ที่เดียวครับ